ครับสวัสดีครับผมผู้ใหญ่นายสุภาพศรีวิญญานะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดบ้านหนองอ้อเนี่ยนะครับบ้านหนองอ้อหมู่ที่แปดตำบลดงสิงห์อำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่อง การปลูกพืชบนโน่นบนโน่นท้องของผมนี่นะครับพร้อมกับ พี่น้องสามสิบกว่าครัวเรือนครับที่ขึ้นมาดำเนินการปลูกปลูกไผ่ปลูกมันแหละครับแต่ในนามกลุ่มนะครับ ปลูกไผ่ปลูกมันนะครับซึ่งนี่นะครับย่างบักฮุ้งนี่นะครับ ขั้นตอนการปลูกบักฮุ้งบักมะละกอบ้านเฮานี่นะครับผมก็หนึ่งพี่น้องผมและตัวผมนี่ก็ไปจัดซื้อตามตลาดนัด อ่าหรือบางพืชพื้นที่ที่มันปลูก อ่าบักฮุ้งเอ่อกาบักฮุ้งขายนะครับ ซึ่งนะครับ บักฮุ้งแต่ละพันธุ์นี่ก็ไม่ได้จำกัดว่าต้องเป็นทั้งเมดนี่จะเป็นพันธุ์เดียวกันครับมีทั้ง อ่าฮอตแลนด์ก็มีมีแขกดำมีพื้นบ้านครับมีบักฮุ้งพื้นบ้านนี่มันฮุ้งฮุ้งพื้นบ้านนะครับ เป็นอย่างมันคือบอลลนเพิ่นถามอยู่คือกัน เป็นอย่างมันคือบอลลนการปลูกปลูกระยะซ้ำใดเพิ่นว่าเนาะ ผมก็ให้พี่น้องเฮานี่ปลูกบ่ต่ำกว่าร้อยห้าสิบ ต่อระยะหลุมนะครับ หรือถ้าผู้ใดแปลงใหญ่ก็ให้ปลูกสองเมตรพุ่นละเพราะว่าหนึ่ง ถ้าปลูกที่มันก็การเข่าเดินได้หญ้าได้หยังสิก็เป็นการลำบากนะครับ ซึ่ง ก่อนปลูกนะครับก็ต้องมีการเตรียมหลุมนะครับเตรียมหลุมแล้วก็เอาปุ๋ย คอกพวกผู้ใดมีปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้ไก่ขี้วัว หรือถ้าบ่มีก็เอาปุ๋ยปรับปรุงดินครับผมมีปุ๋ยปรับปรุงดินมีปุ๋ยชีวภาพและถึงโน่นขึ้นไปหันก็จะพาไปเบิ่งถึงมีน้ำหมักมี อายาที่ทำขึ้นเองไรแมลงนะครับหลายๆอย่างพื้นที่ทั้งหมดนะครับ สิบหกไร่แต่ตอนนี้ปลูกได้เพิ่งเก้าไร่นะครับ อ่าซึ่งนะครับการปลูกนะครับปลูกบักฮุ้งนี่นะครับ ก็บ่ให้ปลูกพืชเชิงเดียวนะเพราะเขาอาศัย ทฤษฎีของ ทฤษฎีของในหลวงนะครับซึ่งมีการเติมเต็มด้วยบักพริก บักพริกปลูกแซมไปเพื่อจะได้กินหลายๆอย่างนะทั้งผักอีตู พวกผักอีตูทั่วฝักเง่าท่านี้เนาะปลูกทั้งทั่วฝักเง่า อ่าทั้งนี้ก็เป็นเป็นสลับไปด้วย อ่าพริกคือกันก็มีพริกมี อ่าหลายๆอย่างหลากหลายนะครับการปลูกนะเพิ่นก็ปลูก เกษตรกรดูแล ด้วยตนเองแล้วก็การขายกับ ขายของไผ่ของมันแต่ในนามกลุ่มนะครับจะเอาเข้ากลุ่มเป็นบางบางส่วนนะครับบางส่วนอาจจะเก็บเป็นเป็นกลุ่มเป็น ข้าวเดือนไปนะครับจะเป็นข้าวเป็นช่วงไป นี่นะครับมาหอดตรงนี้นะครับ จะนี่ที่ที่เว้าว่าต้นต้นว่า อาศัยน้ำมักนะครับ
ห้องไอ้สายเป็นหน่วย
ทีนี้ทำจากน้ำ อี เอ็ม นะครับ อี เอ็ม ส่วนผสมของ อี เอ็ม ก็คงจะได้ไปอบรมมาทุกคนอยู่เนาะ อี เอ็ม เมื่อเมื่อมาเป็นแล้วที่จะให้พี่น้องมาเอาไปโพสตาม ตามอัตราส่วนที่ที่แจ้งนะครับนี่แล้วก็มีน้ำหมักไหลมาแรงใช่ไหมครับทำจาก ตะไคร้หอมบอระเพ็ดสะเดาเชียงคูน ของชุนๆแหละครับที่หมักด้วยน้ำ อี เอ็ม มาทำหลังจาก อี เอ็ม เป็นแล้วเพิ่นก็นำไปไหลมาแรงแต่ส่วนนี้ผมว่าโน่นของผมบ่บ่ค่อยมีมาแรงนะ